สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือท่อนพันธุ์ของหญ้า นรกจักรพรรดินะครับ ซึ่งจะมีอยู่ อยู่สาม สามขนาดนะครับ ก็คือหนึ่ง อันนี้เป็นขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่และเป็นท่อน อ่าคือพูดง่ายๆข้อต้นๆนะครับ อันที่สองก็คือ ขนาดกลางๆนะครับ เท่าเท่านิ้วมือนะครับ เท่านิ้วมือนะครับ อันที่สามก็คือขนาดเล็กนะครับ และอันที่สี่ก็คือ ขนาดใหญ่เหมือนกันเพียงแต่ว่าที่เป็นแง่งนะครับ เป็นแง่ง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ นะครับ ที่เห็นอยู่ในมือผมนี่คือ อ่าท่อนพันธุ์นรกจักรพรรดิอย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับ ซึ่งเป็น อ่า พูดง่ายๆคือข้อแรกๆนะครับ เห็นไหมเขาใหญ่ ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือผมอีกนะครับ ท่อนแรกสุดเลยของที่ตัดไปในต้นนั้นนะครับ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าบางคนต้องการอวบใหญ่อย่างนี้นะครับ เห็นไหม หลังจากชำได้อ่านะครับ อันนี้หกวันแล้วนะครับ เขาเกิดรากแล้ว เห็นไหมขาวๆนี่คือ คือรากที่เกิดใหม่ ส่วนดำๆนั่นคือราก อากาศเก่านะครับ รากอากาศเก่าถามว่าตายไหม ไม่ตายนะครับ ที่เห็นเป็นเล็กๆนี่คือรากฝอยที่เขาสำหรับดูดน้ำดูดอาหารนะครับ เวลาไปปลูกนี่เกิดเลยเกิดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าที่ผมบอกว่า พยายามบอกว่าให้ขุดหลุมอย่าอย่าปักลงไปเลย เพราะอะไรรู้ไหม พวกรากฝอยเล็กๆเหล่านี้กับรากที่เกิดใหม่เนี่ย มันจะหักแล้วก็กระทบกระเทือน คือพูดง่ายๆมันจะ แตกหักสูญหายได้นะครับ แทนที่เขาจะเกิดทันทีปุ๊บ แล้วไปก็ ภายในหนึ่งวันก็ตะ เริ่มดูดน้ำดูดอาหาร เขาจะต้องไปซ่อมแซมส่วนที่ขาดเขาหักไปนะครับ อ่าให้ดูนิดนึง สำหรับท่อนใหญ่นะครับ จะเห็นว่าเห็นไหม อันนี้ หกวันนะครับนอนะครับ เห็นไหม ที่นิ้วโป้ผมเนี่ยนอเขากำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้น นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะว่ามันจะแตกต่างจาก อ่าปลายยอดยังไงนะครับ อันนี้ ที่บอกว่าที่เคยบอกว่าอวบใหญ่เนี่ยฮะนี่เนี่ยอวบใหญ่ ใหญ่กว่านิ้วโป้โป้มือผมมากนะครับ รากอะไรก็เกิดแล้วนะครับ อย่างที่แจ้งให้ทราบเล่าให้ฟังก็คือ อ่านอนะครับเขาเพิ่งเกิดนะครับหกวันนะครับเขาเกิดขึ้นมานิดนึงนะครับ เห็นไหม นะครับเขาเกิดมานิดนึงนะฮะ อืม นะครับ ดูนะฮะ หกวัน นะครับ อันนี้เช่นกันนะครับเนี่ยอวบใหญ่นะครับ เช่นกันนะครับ นะฮะมีรากขึ้นมาแล้วก็ หน่อนะครับเห็นไหม หกวันนะครับหน่อเขา ยังไม่ ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ครับทีนี้มาดูปลายนะครับปลาย อันนี้ปลาย อ่ะพร้อมปลายมันนะครับเห็นไหม ปลายมัน ปลายเล็กอ่ะเท่านี้ก้อยของผมนะครับ เห็นไหม หกวันเหมือนกันแต่ว่า เขาออกยอดยาวแล้วครับนี่ ยาวประมาณอ่าสิบห้าเซนแล้วนะครับนะฮะ สิบห้าเซนแล้ว แต่รากนี่ยังยังเกิดนิดเดียวนะครับเห็นไหม รากเขาเกิดน้อยมากนะครับแต่ก็ นี่คือสาเหตุที่ผมว่าทำไมผมถึงจะชำไว้ เจ็ดถึงสิบวันนะครับ ส่วนมาดูตัวนี้ ดูปลายนี้นะครับ อันนั้นปลายนี้ ผมชำได้ทีหลังนะครับได้ประมาณสามวัน เขาขึ้นประมาณสัก เจ็ดแปดเซนแล้วนะครับ นะฮะเห็นไหม นี่คือให้ดูว่า มันต่างจาก ต้นที่อวบใหญ่ยังไงท่อนพันธุ์ที่อวบใหญ่ยังไงนะครับ ทีนี้ อ่ะลืมไป นะครับเดี๋ยวให้ดูท่อนกลางๆก่อนนะครับ นี่คือท่อนกลางๆนะครับ ขนาดอ่าประมาณนิ้วโป้มือนะครับหรือว่าเล็กกว่านิดหน่อย เขาก็ออกรากออกหน่อเช่นกันนะครับ นะฮะ นี่นะครับ อย่างนี้นี่ออกดีนะครับ นะครับเพราะว่า อ่า ตอนที่เป็นต้นอยู่หน่อเขาออกมาแล้วนะครับ ทีนี้จะให้ดูว่าเนี่ย ต้นที่อวบใหญ่มากนะครับแต่ว่าเป็นแง่งที่ผมบอกว่าเคยบอกว่าผมชอบมากเพราะอะไรรู้ไหม ผมจะนับให้ดูนะครับ นับให้ดูนะ พอไปปลูกปั๊บจะได้กี่ยอดหนึ่ง สองสามสี่อ่าตรงนี้สี่แล้ว ห้านะครับ แล้วก็หกนะครับ อันนี้เฉพาะ ท่อนนี้ไปปลูกขึ้นทันทีเลยครับ หกหน่อ ปกติแล้วเวลาเราไปปลูกเนี่ย อย่างมากนะครับสองหน่อนะครับอันนี้หกหน่อสำหรับที่เป็นแง่งนะครับ ที่ผมบอกว่าทำไมผมถึงชอบ อย่างนี้นะครับ สำหรับท่อนนี้ ที่เห็นชัดเจนตัวนี้ก็หนึ่ง สองสาม อันนี้เฉพาะตรงนี้สามหน่อนะครับเห็นไหม ที่เป็นแง่งนะครับ อย่างที่เล่าให้ทราบก็คือทำไม ถึงบอกว่าชอบที่เป็นแง่ง ทีนี้ นะครับ พวกเราก็คงจะทราบแล้วว่า ทำไมผมถึงเน้นเหลือเกินว่า ท่อนพันธุ์ที่อวบใหญ่นี่ไม่จำเป็นนะครับ คือมันเกิดเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าพอเวลาไปชำน้ำเสร็จนะครับ หรือว่า ยิ่งถ้าบ่มนะครับบ่มโดยการรดน้ำหรือว่า ใส่ถุงปุ๋ยแล้วรดน้ำนี่ การเกิดหน่อเกิดอะไรของมันมันก็เกิดเหมือนกันเกิดรากเหมือนกันเพียงแต่ว่าความแข็งแรงมันจะมันจะสู้ วิธีชำน้ำไม่ได้ ท่อนที่อวบใหญ่นะครับอย่างที่เล่าให้ฟัง เขานะครับ เกิดช้ากว่า ส่วน ท่อนปานกลางนะครับที่เล่าให้ฟัง เขาออกหน่อเร็วนะครับส่วนที่เป็นปลายเล็กๆที่เห็นนะที่ผมชี้เนี่ย เกิดยอดเร็วไปปลูกปั๊บเกิดเลย และที่เป็นแง่งนะครับ ที่ผมส่งส่งไปได้มีแง่งแง่งนะนั่นนะครับที่เคยเล่าให้ฟัง และข้อสำคัญก็คือเวลาปลูกอยากให้ อยากให้ขุดหลุมปลูก ถ้าไปทิ่มลงไปเลยนี่นะครับ ยอดเขาจะ ยอดไม่มีปัญหาครับรากนะครับ รากอ่อนรากฝอยเล็กๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจะกระทบกระเทือนนะครับครับยังไงก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างอย่าลืมกดติดตามในช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับและกริ้งกลางมาที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สาม เก้า สาม เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ นะครับเลขเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ